หากพบเจอเนาะ ไม่ว่าคนหรือสัตว์เลี้ยงโดนยาเบื่อ หรือว่าเป็นการฆ่าตัวตายในยุคนี้หลายท่านเนี่ยมีโอกาสคิดสั้นกันเยอะเนาะถ้าท่านพบเจอนะ สิ่งที่จะยื้อชีวิตหรือช่วยได้แบบยื้อชีวิตก่อนที่จะไปโรงพยาบาลท่านต้องมีสิ่งนี้สิ่งนี้ สิ่งนี้ก็คือรางจืดค่ะ คลิปนี้เนี่ยพยายามแนะนำทุกท่านเลยนะ ว่าให้มีรางจืดหรือมีถ้ามีปัญหาใครที่มีปัญหาเรื่องคิดสั้น ไปพบไปเจอจะช่วยชีวิตยื้อชีวิต ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล ท่านต้องนำรางจืดนี้ค่ะนำใบเขานี่แหละมาลุดๆๆๆมาเลยล้างน้ำให้สะอาด หลาย ๆ ใบก็ดีนะตำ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 ต้องทำอย่างรวดเร็วนะ แล้วคั้นเอาน้ำใส่น้ำผสมไปสักไม่ต้องถึงครึ่งแก้วนะ เอาน้ำเข้มข้นหน่อยนะกรอกใส่ปากเลยไม่ว่าสัตว์เลี้ยงหรือคนนะ สามารถยื้อชีวิตเนี่ยไม่ให้เสียชีวิตได้ แล้วก็ถ้าเป็นคนท่านก็นำส่งโรงพยาบาล สัตว์เลี้ยงก็สามารถช่วยได้นะ คลิปนี้เนี่ยแนะนำเตือนสติทุกท่านเลยนะว่า มีปัญหาอย่าตกใจให้นึกถึงรางจืดโดนยาพิษใครแล้วแต่นะ หรือสัตว์เลี้ยงให้นึกถึงนึกถึงนึกถึงรางจืดช่วยได้จริงๆนะคลิปนี้ค่ะอ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ เรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพของเราทั่วๆไปกันบ้างเถอะนะใครมีปัญหาเรื่องนี้ไหมเรื่องไหนดีเรื่องไหนดี เรื่องเหมือนกับจุกแน่นท้องพี่หมอจะพูดเลยนะว่า หลายคนมีปัญหาเรื่องจุกแน่นท้องลมในท้องเยอะร้องโคครากเนี่ย เมื่อมีปัญหาเรื่องนี้ทำให้ท่านเป็นอย่างไรอะทำให้ท่านรู้สึกเหนื่อยไม่มีแรงกลางคืนกลางค่ำไม่หลับไม่นอน ถ้าใครมีปัญหาเรื่องนี้นะนอนไม่หลับกลางคืนลุกขึ้นมานั่งโอ้ยเบื่อไปหมดเซ็งไปหมดนะนึกถึงเบญพัชระเลยพี่หมอเนี่ยก็มีหลายท่านให้พี่หมอแนะนำนะก็หายได้ดีมากๆนะคำถามก็คืออยากถามว่าคุณอยากหายจากอาการจุกแน่นท้องพวกนี้แล้วหรือยังถ้าอยากหายโทรเข้ามาโทรเข้ามา 097 289 4916 เบญพัชระค่ะ